ทุกคนครับ เรามาเปิดแพ็คนี้กันดีกว่า เอาสักหนึ่งตัว ให้มันจบๆไป เออ ไม่งั้นค้างคาอยู่นั่นแหละ ให้มันจบๆไป แต่ก่อนจะเติมนะ เรามีสองร้อยทอง เผื่อฟุกได้ ขอสักตัวหนึ่ง ไป ไปก่อน ไปก่อนหนึ่ง หนึ่งใบ ไม่ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ อันนี้ขอข้าม มา อีก อีกใบก่อนจะเติม <laughs> ดูดิว่า เฮ้ย เผื่อมันแบบไฟหลอกอะข้างในอะ ใช่ไหม มัน มันมีนะเว้ยไฟหลอกนี่ มีเลเซอร์เห็นไหม แป๊ว <laughs> เฮ้ย โอเคนะตัวเนี้ย เออ โอเค โอเค มาเดี๋ยวขอ Costacurta หรือว่าอเล็กซานโด nesta สักตัวหนึ่ง สักตัวหนึ่ง มาแล้ว ผมไปเอามา สองพันทอง นี่ สองพันทอง ผมมีเซนส์ว่าไม่เกินนี้แน่นอน <laughs> เออ ไม่เกินนี้แน่นอน ไป ไม่มีสูตรนะ ไปเลย ตัวแรกมา <sighs> น่าจะหลอกก็ได้ ใครจะไปรู้ นี่ไง อาจจะเปลี่ยนเป็นสีทองอ่ะ อืม หวานเจี๊ยบ นี่ขอใช้สูตรหน่อย สูตรไหม Costacurta มา แล้วก็จะออก nesta ไป โอ้โห เธอ หวานเจี๊ยบ เลเซอร์ยังไม่มีเลยอะ <laughs> อืม สวย dida dida ไหมล่ะ มา ต่อ ให้มันจบๆไป ให้มันจบๆไป เข้าใจไหม เออ จบ จบจริง โอ้ เลเซอร์ยังไม่มีเลย จบจริงอันเนี้ย มันชักจะไกลแล้วนะเฮ้ย เหลือร้อยสิบแล้วเนี่ย ยังไม่มาสักตัว มา รอบนี้ขอ สอง ไป ขอสอง ขอสอง โอ้โห เกินไปเปล่า เหมือนมันได้ยินน่ะ แบบว่าเราเอาตัวเดียวอะ แม่งไม่มาให้อ่ะ เกินไปเปล่า อะไรเนี่ย ห้าสิบแล้วนุ้ย เกินไป เกินไปคุณอามิ เหมือนมันได้ยินเนี่ย เอาจริงๆ เหมือนมันได้ยิน ฮะ มันได้ยินวะเนี่ย บอกว่าเอาตัวเดียวแม่งตัวแรกไม่ออก อืม ไม่เคยมาไกลขนาดนี้เลยนะ ตัวแรก ดูดิ มาดิ อื้อหือ มันเขียวแต่มันไม่มีลุงไม่มีพุอะไรเลย ยังไงพี่ ยังไงพี่ มาไหม ไม่มา อ้อ ครึ่งทางแล้วทุกคน ไม่มาสักตัว ครึ่งทาง ถามจริง แปดสิบเจ็ดทับร้อยห้าสิบ มาครึ่งทางแล้วทุกคน แม่งยังไม่มาสักตัว ดู โอ้ยืนรอเลย ยืนรอสับตัวเลย เมื่อไรจะมา โอ้โห ไป สูตรไม่มีแล้ว มีก็ไม่ไหว เอาพุ แต่ข้างในแม่งไม่มีสีอะไรเลย ดูที่จะหลอกไหม อืม เลเซอร์ก็ไม่มี เสื้อฟ้าหักดู โคนามิ เยี่ยม โคนามิ ง่วงเลยทุกคน ง่วงเลย ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจริงๆเลย แม่ เจ็ดสิบห้าทับร้อยห้าสิบ ไม่มา ไป เออ มาตัวเดียวดิ จะบอกนะ dida จะบอกนะ dida <laughs> dida dida จริงด้วย เราบอกว่าเอาตัวเดียวใช่ไหม แล้วก็บอกว่าไม่เอา dida แล้ว dida ก็มาตัวแรก สุดยอด ทีหลังให้พูดย้อนหลังนะ ทีหลังให้พูดย้อนหลัง อืม เอามา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตอนแรกว่ากะว่าแบบไม่เกินห้าสิบใบแล้วได้หนึ่งคือหยุดนะ แต่มันถลำลึกมาขนาดนี้แล้วว่ะ มันก็ต้องต่อสิวะ ไม่งั้นมัน ไม่คุ้มว่ะ ไป เออ พันนั้น สีทอง เออ ต้องพันนั้นแหละ ใช่ไหมล่ะ nesta มา nesta มา เยี่ยม เอาตัวไหน ออกตัวสุดท้ายตลอด <laughs> โอ้ย จริงๆเลย มันมีเครื่องดักฟังหรือไงวะ เกมมันดักฟังไม่เราได้ไหม ถามจริง นะ มีใครรู้บ้าง มา มันยังไม่จบหรอก เหลืออีกพันสี่ มันยังไม่จบหรอก ไป อ้อ อ้อ เฮ้ย เปลี่ยนสีดิ เปลี่ยนสีดิ อ๋อ ไม่เปลี่ยน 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 ผมเคยทำสถิติเดวิดเบคแฮมไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ใบ เหลือหนึ่งใบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังไม่เคย แต่ไม่อยากทำลายสถิตินะจ๊ะ ไปเถอะ ขอเถอะ เรียบร้อย เปลี่ยนสีหน่อย โอ้ย หยอดทีละใบไหม เผื่อได้เหลือไปซื้อตอเลสมั่งนะ ยี่สิบเก้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ขอสีหน่อย ขอสีหน่อย ไม่ได้ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย อีกร้อย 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 โอ้ มันก็ต้องเก้าร้อยแล้วใช่ปะทีเนี้ย ไป เราจะกดทีละใบแล้วนะทุกคน ถามจริง สิบสอง นับถอยหลังได้เลย เอาเถอะ มาเถอะ มาเถอะ มาหน่อยเถอะ เออ จะได้ไม่ต้องทำสถิติใหม่ โห แค่นี้ก็ โอ้โห แย่แล้ว แค่นี้ก็พอกับแพ็กแมนยูเลยนะ คาเซมิโร่อะ หนักอยู่เหมือนกันแพ็กนี้ nesta พอ เลิกเติม อันนี้แพ็คสุดท้าย แพ็ค ร้อยห้าสิบตัว แพ็คสุดท้ายที่จะเลิกเติม แน่นอนไม่เติมแล้ว ถ้ามีแบบแพ็คเมสซี่พันห้าพันแปดร้อยทองเนี่ยอาจจะเติม การ์ดเขียวเนี่ยอาจจะเติมขำๆห้าร้อยทองตอนนี้เติมได้ แพ็คร้อยห้าสิบไม่เติมแล้วแม่งเหมาทุกแพ็คเลย ก็คลิปนี้จบแค่นี้ บ๊ายบายทุกคน เหลือไฮไลท์ไว้หนึ่งตัว